สวัสดีค่ะนี่แหละค่ะที่หอมได้ใช้นะคะ ก็มีกระดาษซับตูดเด็ก กระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่ อันนี้น้ำแล้วก็ oil นะคะ ใช้แค่นี้นะคะ นี่นะ oil แบบนี้นะคะ Naturligt ก็คือว่า Naturligt ก็คือว่าเป็นสูตรธรรมดานะคะ สูตรธรรมดานะคะ นี่ค่ะ baby oil นะคะ สามารถใช้ได้ฝาสีเขียวกับฝาสีชมพูใช้ได้นะคะ เพราะว่าหอมใช้ทั้งสองสีเลย เพราะว่าสีเขียวหมดแล้วหอมก็เลยซื้อขวดใหม่มานะคะ นี่นะคะ ของเด็ก กระดาษซับตูดเด็ก น้ำกระดาษทิชชู่นะคะ แค่นี้นะคะ อันนี้ดอกกุหลาบ สวัสดีค่ะ หอมจะมาทำวิดีโอใหม่นะคะ วิดีโอใหม่เป็นตกขาวแล้วหาย 1,000,000% นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาเยอะมาก เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจนะคะ ที่หอมทำคลิปนะคะ หอมก็เลยขออนุญาตทำคลิปใหม่เพิ่มอีกเป็นคลิปหนึ่งนะคะแล้วหอมก็ได้ทดสอบกับลูกสาวเขานะคะ ลูกสาวเขาเป็นแล้วหาย หอมก็เลย หอมก็บอกเพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนคนไหนที่เป็นเขาก็หายนะคะ หอมก็เลยมั่นใจ 1,000,000% เลย ช่วยได้แล้วก็ได้บุญด้วยนะคะว่าปกติไปหาหมอใช้ยาเหน็บยาอะไรก็ไม่หายนะคะ หอมใช้มาหลายยาเลยไปหาหมอที่นี่ก็ไม่หายนะคะ เขาก็ให้ยามากินให้ยาเหน็บมาก็ไม่หายนะคะ หอมก็เลย <laughs> เรื่องของเรื่องนะ หอมได้ดูหนังเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าหนังเรื่องนั้นหอมจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไร หอมก็เลยเขาเพราะว่าหลังจากที่เขาทำงานเสร็จ เขากลับมาบ้านเขาไม่มีเวลาอาบน้ำเขาก็ใช้ oil ใช้ oil นะคะ ใช้ oil กับกระดาษเปียกของเช็ดตูดเด็กนะคะ เช็ดนะคะ เช็ดน้องสาวเขาหอมก็เลยทำตามแบบว่าเราไม่ต้องอาบน้ำแล้วแค่เช็ดแค่น้องสาวก็พอ แล้วทีนี้พูดแล้วก็เขิน แล้วทีนี้หอมเป็นตกขาวเยอะเป็นทุกวัน กางเกงในที่หอมนั้นที่หอมเคยให้เพื่อนๆดูหอมทิ้งไปแล้วนะคะ หอมซื้อกางเกงใหม่กางเกงในใหม่ แล้วหอมไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าหอมทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเก่ามากแล้วแล้วมันก็เป็นตกขาวแล้วตกขาวมันก็กินกางเกงในนะคะ เป็นเปลี่ยนสีเลย แล้วทีนี้หอมเห็นหอมก็เลยก็ลองใช้ดูเผื่อ เผื่อเราไม่ต้องอาบน้ำเราใช้แต่อันนี้แล้วก็เช็ดเช็ดไปเช็ดมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเออน้องขาวน้อง ตกขาวหายนี่หว่า เออมาบอกเพื่อนๆดีกว่าเนาะมาบอกเพื่อนๆว่าตกขาวหาย หอมก็เลยได้ทำคลิปนั้นนะคะ แต่วันนั้นที่ทำคลิปหอมก็ สั่นๆหน่อยสักหน่อยนะสั่นๆนะหอมก็เลย ก็วันนี้หอมก็ ทำคลิปใหม่ ว่ามีอะไรมั่งที่หอม จะมาบอกว่าต้องใช้นะคะ อันนี้เป็น oil นะคะ เป็น baby oil เป็นน้ำมัน oil นะคะ น้ำมัน oil ทุกวันนี้หอมก็ใช้แบบว่าใช้ทาหลังอาบน้ำนะคะ ใช้ทาหลังอาบน้ำแต่หอมก็เช็ดน้องสาวเป็นบางครั้งนะคะ ไม่ใช่ทุกวันไม่ใช่ทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ หอมก็เช็ดอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวตกขาวกลับมาอีกหอมก็เลยเช็ดทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะ คนท้องก็เช็ดได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ไม่เป็นอันตราย อันนี้มี oil นะคะไอ oil ฝาสีเขียวหอมได้ใช้หมดแล้วหอมก็เลยใช้ oil ฝาสีชมพูนี่ค่ะ เป็นของเด็กนะคะ baby oil นะคะ เห็นไหมคะ เป็น baby oil แล้วก็อันนี้ กระดาษเปียกไอเช็ดตูดเด็กนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า ใครไม่มีกระดาษเปียกก็ใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำแล้วก็ ไอ ปั้นเอาน้ำออกแล้วก็เอามาเท oil ใส่นะคะ หอมก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะ แต่หอมสาธิต ไม่สาธิตตัวเองนะ สาธิตแค่นี้นะคะ เท oil ใส่นะคะ เท oil ใส่ ให้ oil เปียก แนะนำให้เช็ดหลังอาบน้ำนะคะ ให้เช็ดหลังอาบน้ำเท oil ใส่ แล้วเราก็ใช้นิ้วของเรา เปิดน้องสาวออกนิดนึง แล้วก็เช็ด เช็ดจากไอ้ข้างหน้าไปข้างหลังนะคะ ไม่ต้องเช็ดข้างหลังไปข้างหน้านะคะ เช็ดข้างหน้าลงข้างล่างนะคะ เพราะว่า ตูดเรามันไม่ค่อยสะอาดเราก็แต่อาบน้ำแล้ว <laughs> มันไม่ค่อยสะอาดเราก็ต้องเช็ดจาก ข้างหน้าลงข้างล่างนะคะ เช็ดหน้าลงล่าง วันแรกแนะนำให้ใช้3แผ่นนะคะ3แผ่นเช็ดแล้วทิ้ง เช็ดแล้วทิ้งนะคะ วันที่2ก็ใช้แค่ ใช้วันหนึ่ง วันละ3แผ่นอาทิตย์แรกนะคะ อาบน้ำแล้วก็เช็ดนะคะ ไม่ต้องล้างออกนะคะ อาทิตย์แรกนะคะ อาทิตย์ที่2หอมแนะนำให้ใช้วันเว้นวันนะคะ วันเว้นวัน อาทิตย์ที่3ก็วันละครั้งนะคะ วัน อาทิตย์ที่3ก็ ใครเป็นเยอะเป็นน้อยแต่หอมเป็นเยอะหอมอาทิตย์แรกหอมใช้วันละ3แผ่นทั้งอาทิตย์เลยค่ะอาทิตย์ที่2ก็วันเว้นวัน ก็ใช้จนกว่าจะ ตกขาวจะหมดนะคะเช็ดจนกว่าตกขาวจะหมด พอตกขาวหมดแล้วก็สังเกตแต่หอมเห็นผลภายในเดือนหนึ่งนะคะ หอมเห็นผลภายในเดือนหนึ่งเพราะว่า ตกขาวหายภายในเดือนหนึ่งนะคะของหอมนะ แต่มันแล้วแต่คนนะคะคนท้องก็ใช้ได้นะคะไม่เป็นอันตรายแล้ว ลูกสาวแฟนก็เป็นตกขาวหอมก็แนะนำให้ใช้เขาก็หายนะคะเขาหายแล้วนะคะน้อง ลูกสาวเขา เพิ่งหายเมื่อเช้าเนี่ยมั้งเพราะว่าเขาเพิ่งใช้ได้แค่2 อาทิตย์หนึ่งเพราะว่าเด็กแค่อายุ14 ขวบมัน ก็ใช้นะคะใช้ได้ไม่เป็นอันตรายนะคะออยไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าปกติเราก็ใช้กับเด็กอยู่แล้วนะคะน้องสาวเราใช้ทำความสะอาดดีมากๆนะคะทุกวันนี้วันหลังอาบน้ำหอมก็ใช้ อะไรนะใช้หลังอาบน้ำนะคะ ทาทั้งตัวเลยนะคะแล้วก็นอนนะคะ ผิวเนียนมากเลยนะคะผิวเนียน นั่นละหอมใช้นะคะบางครั้งก็ใช้ เช็ดผม หลังอาบน้ำนะคะก็แล้วแต่สะดวกนะคะนี่แหละค่ะก็ไม่ใช่ไม่ ก็ลองทำดูนะคะหาย1,000,000% เลยค่ะเอาไปรับประกันเลยค่ะหายอะไร หาย1,000,000% นะคะ นี่ oil กระดาษ oil นี่ค่ะ oil ฝาสีเขียวหรือฝาสีชมพูก็ได้นะอันนี้กระดาษ ซับตูดเด็กกระดาษเปียกนะคะถ้าไม่มีกระดาษเปียกให้ใช้กระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะกระดาษทิชชู่แบบนี้ แต่ไม่ต้องเอากระดาษ ไม่เอากระดาษอะไรนะกระดาษห้องน้ำเพราะว่ามันจะละลายในน้ำนะคะเพราะว่ากระดาษในห้องน้ำที่เช็ดห้องน้ำละลายในน้ำจริงๆเพราะว่าหอมเคยใช้แล้วเวลาจุ่มน้ำแล้วมัน ยุ่ยเดี๋ยวไปติดน้องสาวลำบากอีกนะคะเอากระดาษแบบนี้ก็ได้นะคะกระดาษแบบนี้ น้ำสะอาด ออยกระดาษ ซับตัวเด็ก นี่แหละค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่นี้นะคะหอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หอมด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่มารับชมนะคะ